รู้ทันกระแสหุ้น ตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทุนในสแกนหุ้น โดยสิบกรขาวสะอาด
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังท่านนักลงทุนเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสแกนหุ้น โดยท่านกำลังอยู่กับผมชัดปันทิติเวช ทำหน้าที่บนคลื่นหน้าปัดวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวเข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคนนะครับ สิบสามนาฬิกายี่สิบสามนาทีโดยประมาณครับ เราก็จะไปว่ากันถึงเรื่องราวการลงทุน ในตลาดหุ้นไทยกันนะครับซึ่งวันนี้ก็อย่างที่ได้เรียนบอกไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากทาง คุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์นะครับประธานเจ้าที่บริหารบริษัท นอร์ทอีส รับเบอร์ จำกัดมหาชนหรือเนอร์นะครับ จึงเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยางพาราชั้นนำของประเทศเรานะครับก็จะเข้ามาพูดคุยนะครับถึงเรื่องราวธุรกิจนะครับผลการดำเนินงานรวมถึงทิศทางการเติบโตจะเป็นอย่างไรนะครับขณะนี้คุณชูวิทย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณชูวิทย์ครับ
สวัสดีครับคุณชัดปันครับสวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังครับ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับอยากให้คุณชูวิทย์เนี่ยช่วยเล่าถึงภาพรวมธุรกิจของ เนอเราในปัจจุบันหน่อยครับว่าตอนนี้เราดำเนินการอยู่ในส่วนไหนบ้างนะครับแล้วก็ปัจจุบันกำลังการผลิตเป็นเท่าไหร่รวมถึงสัดส่วนรายได้ด้วยครับ
ครับในปัจจุบันยังมีกำลังการผลิตอยู่เท่าเดิม นะครับก็คือประมาณ ห้าแสน ตันต่อปี นะครับและปีนี้เราก็ประกาศเป้าที่จะทำขายยอดขายที่ ห้าแสน ตันใน เป็นเงินบาทประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับก็ยัง ปัจจุบันยังคงเป้าหมายนี้อยู่ครับ
อืมครับแล้วตอนนี้ดูโดยสัดส่วนผลิตภัณฑ์ที่เป็นยางอ่าที่เราผลิตขึ้นมานี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับในส่วนของแต่ละผลิตภัณฑ์ของเราครับ
แต่ละผลิตภัณฑ์ยังคงขายปกติครับณวันนี้ยอดขายของเรา เป็นการขายเพื่อส่งมอบเดือนสิบไปแล้วครับเดือนเก้าเดือนสิบไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มีปัญหากันอยู่ทุกๆทุกๆจุดในตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยทางเรากระทบน้อยมากครับ
อืม อืมก็ว่าตอนนี้เราเราขายล่วงหน้าไปแล้วเขาจะอะไรกันนี่เรา <laughs> ไม่ได้รอขายไปแล้ว
ใช่คือเรามีสินค้าที่ซื้อมาแล้วก็ขายออกไปหมดแล้วแค่สินค้าแค่รอการส่งมอบเท่านั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจากนี้ไปจนถึงไตรมาสสองไตรมาสสามเราจะค่อนข้างไม่กระทบอะไรทั้งสิ้นครับ
อืม อืมถึงถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยสถานการณ์อะไรต่างๆมันน่าจะชัดเจนแล้วนะเนาะตรงนั้นเราก็ค่อยไป
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเรายังมีเวลาปรับตัวได้อีกอีกด่านว่าอีกครึ่งปีฮะไม่ต้องห่วงนะฮะอันนี้
ค่อยไปปรับไป อืม อืมอืมครับ อ่าแล้วล่าสุดนี่เห็นผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเราออกมาแล้วเนี่ยโอ้ค่อนข้างดีด้วยมันเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็มีปัจจัยอะไรที่เป็นตัวสนับสนุนครับ
คือไตรมาสหนึ่ง เอ่อรายได้ที่เกิดจากจากไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันจะมาจากไตรมาสสามไตรมาสสี่ในปีที่แล้ว ซึ่งไตรมาสสามไตรมาสสี่ในปีที่แล้วเนี่ยมันมีมันมีเอ่อสภาวะที่สินค้า ออกมาเยอะอยู่พักหนึ่งแล้วก็ราคาต่างประเทศไม่ลงลูกค้าแย่งกันซื้อ
อืม
นะครับมันทำให้เราเองมีโอกาสทำมาจิ้นที่ค่อนข้างดีในช่วงนั้น ซึ่งมันก็จะมามีการส่งมอบมาในไตรมาสหนึ่งแล้วก็อานิสงส์บางส่วนอาจจะมาถึงต้นต้นไตรมาสสองได้ด้วยครับ
อืม อันนี้ถ้าบอกว่าของเรานี่อันนี้เดี๋ยวอยากให้คุณชูวิทย์ช่วยอาจจะต้องเล่าให้ท่านผู้ฟังอาจจะเป็น นักทุนใหม่ๆด้วยนะที่อาจจะมารู้จักเนอดีไอ้ตัวการขายสินค้าของเราเนี่ยมันมันเป็นยังไงครับเดี๋ยวเพื่อนดีเขาฟังแล้วงง
คือเราเราขายวิธีการทำงานของเราก็คือซื้อมาแล้วก็ขายออกภายในวันนี้พรุ่งนี้เลย แต่ว่าสินค้าที่ขายออกมันจะมันจะไปรอส่งมอบอีกประมาณห้าเดือนข้างหน้า
อืม
นะครับ
อืม
ถ้าถ้าดูงบของเนอจะต้องดูงบล่วงหน้าห้าเดือนหรือว่าดูย้อนหลังไปสี่เดือนอย่างเงี้ยครับ ก็คือว่าเราเราซื้อสินค้ามาล็อกล็อกล็อกต้นทุนการซื้อไว้แล้วแล้วก็พรุ่งนี้หรือว่าวันนี้ขายออกไป
อืม
ก็เป็นการล็อกราคาขายไว้แล้ว ราคาราคาซื้อและราคาขายพวกนี้เราเราจะมี gross margin อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ
อืม
นะครับมันทำให้เราเองสามารถกำหนด
ครับ
กำหนดต้นทุนการทำงานของเราได้ค่อนข้างแม่น แล้วการขายสินค้าล่วงหน้าห้าเดือนเนี่ยอย่างที่เรียนเมื่อข้างต้นว่าณวันนี้เดือนพฤษภาเนี่ย ตอนนี้เราเรามีออเดอร์เพื่อรอส่งมอบจนถึงเดือนสิบในปีนี้แล้ว นะครับถึงถึงถึงเบื้องต้นตอนต้นรายการที่เกิดให้ทุกท่านฟังว่าเอ่อเราเราเองในปีนี้เราแทบจะกระทบน้อยมาก
อืม
เพราะว่าเราเองยังยังมีมีออเดอร์แล้วก็สินค้า ไว้ไว้เตรียมส่งอยู่ ค่อนข้างค่อนข้างพร้อมแล้วครับ
อืม อืมแล้วแล้วอย่างนี้ถ้าบอกแบบนี้เนี่ยเราเราลักษณะการเราจะต้องมีจำเป็นจะต้องสต็อกของสต็อกสินค้าอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วราคาในตลาดโลกเนี่ยมันมันมีผลกับเราไหม
อืมมีผลแน่นอนครับ มีผลแน่นอนแค่แต่ว่าที่เรียนไว้ว่าเรามีการ เอ่อซื้อและขายล่วงหน้าเอาไว้มาทุกๆเดือน เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นของเราณวันนี้มันจะเกิดขึ้นหลังเดือนสิบเอ็ดสิบสองไปแล้วแค่นั้น
อืม อืม
นะครับ
อืม
ก็ก็
และนั่นต้องบอกว่าครับครับผม
นี้เป็นเพราะ ภาวะเศรษฐกิจในโลกที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้ มันจะไปรับแรงกระแทกหรือว่าแรงกระทบ จริงๆเลยในไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีนี้เมื่อถึงจะไปเจอแรงกระทบตรงนั้น ซึ่งถ้าเราโชคดีอาจจะมีการเคลียร์กันจบไปแล้ว เราอาจจะเป็น คนที่ไม่ได้รับแรงกระแทกตรงนั้นเลย
อืม ครับเอ้ยถ้าแบบถ้าบอกแบบนี้เนี่ยถ้าพูดถึงตัวตัววัตถุดิบเองก็ดีหรือว่าเอ่อราคาในตลาดโลกเองก็ดีเนี่ยวันนี้ถามว่าเนอบริหารจัดการยังไงครับในแง่มุมเอาเอาแบบในภาวะปกติเลยอะเราบริหารจัดการเรื่องพวกนี้ไง
คือถ้าถ้า ถ้าภาวะปกติเป็นเหมือนที่เคยเรียนเมื่อสักครู่นี้ว่าว่าเราซื้อและขายทุกวัน
อืม
โดยมี gross margin อยู่ประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ แต่เรียนตรงๆว่าตั้งแต่วันที่สองเมษายนมาเนี่ยการซื้อขายน้อยมาก
อืม อืม
เพราะว่าลูกค้าต่างประเทศรอดูสถานการณ์ แต่ที่เรียนว่าไม่กระทบก็คือว่าไม่กระทบในช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นการซื้อขายที่ผ่านมาแล้วเมื่อห้าเดือนที่แล้ว
อืม
นะครับ
อ๋ออืมอืมอืมอ๋อพอ
ทีนี้ส่วนที่มันหลังเมษหลังสองเมษายนมันจะถึงทุกวันเนี้ย
พอ อืม
เอ่อหลังสองเมษายนมาประมาณเดือนหนึ่งที่มันนิ่งๆอยู่นะครับซึ่งตรงนั้นยอมรับว่าการซื้อขายน้อย แต่หลังจากที่เอ่อ
อืม
อเมริกามีการประกาศว่าทุกประเทศให้กลับไปใช้ภาษีฐานภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน เก้าสิบ วัน คำสั่งซื้อก็เริ่มกลับมาคืน และคำสั่งซื้อเริ่มกลับมาเร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้นในอาทิตย์นี้เนื่องจากจีนกับอเมริกาตกลงกันได้
อืม
ซึ่งเนอเนี่ยเป็นบริษัทที่ที่มีลูกค้าอยู่ประเทศจีนเยอะ
อืม
นะครับเราเราเรียนเลยว่ากรณีนี้เราค่อนข้างที่จะได้ได้ประโยชน์มาก
อืม
ก็เรามีคำสั่งซื้อจากจีนเพิ่มเข้ามาเยอะในอาทิตย์นี้ครับ
อืมนั่นเท่ากับว่าอย่างนี้เนี่ยก็ที่ช่วงช่วงที่มันยังยังยังเป็นแบบว่าไงเขายังปล่อยปล่อยโอกาสตรงนี้อยู่เนี่ยเท่ากับว่าคนที่เขาเป็นลูกค้าเราเขาต้องรีบเร่งออเดอร์ไหมฮะเร่งอัดออเดอร์ก่อนไหมใช่
ใช่ใช่ต้องรีบเร่งซื้อซื้อซื้อสินค้าไปผลิตของเพื่อเอาไปกองในอเมริกาให้มันทันเก้าสิบวัน
อืม
นะครับ
อันนี้เท่ากับว่าเราก็ไม่ได้รับประโยชน์เราได้ประโยชน์แล้วเนี่ยตรงเนี้ยได้บอกมาแบบนี้
เรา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 ค่อนข้างได้ประโยชน์เยอะในช่วงนี้ครับ
อืมอืม นั่นหมายความว่าโอเคละเราเราก็จะเดี๋ยวมันก็จริงๆแล้วเดี๋ยวเขาคงคงจะเคลียร์กันได้แต่ว่าถือว่าตรงนี้เราก็ แล้วกำลังกำลังการผลิตเราพอรองรับอยู่แล้วใช่ไหม
คือคือตอนนี้รองรับได้ได้ได้ตามปกติครับห้าแสนตันต่อปีตามที่เราประกาศไว้
อืม
นะครับ
อืม แล้วเราเราเรามีแผนจะขยายไหมครับต่อจากนี้ไปเนี่ยไอตัวตัวกำลังการผลิต
แผนแผนขยายโรงงานแห่งที่สามเนี่ยเรามีมีมีทำไว้แล้วแต่ว่าเราอาจจะขอดูสถานการณ์ให้มันนิ่งจริงๆอีกสักครั้งหนึ่ง คือเราไม่อยากที่จะจะผลีผลามในการลงทุนครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้งานดินงานอะไรเราเตรียมไว้เอาไว้หมดแล้ว
อืม
สร้างโรงงานไม่ไม่เกินหนึ่งปีเสร็จแน่นอนครับ
พวกเงินทุนอะไรเราก็ลงเรียนพร้อมไม่หมดแล้ว
เรามีกำไรสะสมค่อนข้างเยอะครับสามารถลงทุนได้เลยครับ แบงก์เองก็ก็ค่อนข้างมานำเสนอวงเงินให้เราค่อนข้างเยอะ
อืม อืมครับ อันนี้ในส่วนของของโอเคละไตรมาสหนึ่งเราเราเห็นภาพไปละแล้วทีนี้แผนงานในปีนี้ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยเราวางแผนการดำเนินงานว่ายังไงบ้างกำหนดกลยุทธ์ยังไงรวมถึงมีการเตรียมความพร้อมในภาวะที่มันมันเกิดภาวะแทรกซ้อนแบบนี้เรามีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างครับ
คือส่วนหนึ่งแล้วก็ เดินเดินคือเมื่อจีนจีนกับอเมริกาเป็นคู่คู่กรณีกันค่อนข้างค่อนข้างใหญ่ แต่ตลาดจีนก็เป็นตลาดหลักของเรา เพราะตอนนี้เรามีการปรับตลาดไปสู่ตลาดอินเดียมากขึ้น นะครับตอนนี้แล้วตอนนี้เราน่าจะขายของไปอินเดียมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายแล้ว ครับก็มีการมีการเชิญโรงงานจากอินเดียมาพูฟโรงงานเราไป
อืม
สามสี่ เจ้าแล้ว ก็พูฟผ่านทั้งหมดแล้วแล้วก็เริ่มมีการซื้อขายกันแล้วครับ ตรงนี้เรื่องการตลาดไม่น่าห่วงแล้ว นะครับ ในส่วนของของของการทำงานในโรงงานเอง ปีนี้ฝนมาเร็ว นะครับวัตถุดิบน่าจะออกมาได้ค่อนข้างดี ก็ก็ฝั่ง supply เองน่าจะดีกว่าปีหกเจ็ดที่ผ่านมาครับ
อืม
จริงๆภาพรวมปีนี้ถ้าไม่มีเรื่องของอเมริกามาเกี่ยวข้อง
นั่นก็
จะเป็นปีทองของยางไทยเหมือนที่ผมเคยพูดไว้เมื่อปีที่แล้ว นะครับแต่ว่าบังเอิญมันมีเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องทำให้ต้องรอดูสถานการณ์หลังจากเก้าสิบวันนี้ไปก่อนครับ
อืม อืม แต่แต่ดูแล้วสถานการณ์มันเราอย่างว่านะมันก็ต้องเผื่อในกรณีที่มัน worst case ไปด้วยนะแต่ว่าพูดถึงถ้ามองมองมองแบบนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเราเราพร้อมนะถ้าเกิดมันมันไม่แย่อย่างที่คิดเนี่ย
ใช่ เออ
มันก็ปีทองได้เหมือนกันนะพูดถึงว่า
ใช่มัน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 ทำได้ครับปีทองแต่ว่าโอเคครับการที่เราจะไปขยายโรงงานสามในปีนี้เลยโดยที่เราจะเริ่มลุยเลยเนี่ยถามว่าเรามีความพร้อมไหมเรามีความพร้อมมาก แต่เราก็มองว่าถ้าเกิดว่าต้องขยายไปแล้วสร้างโรงงานมาจอดผมก็ไม่เห็นด้วย
อืม
การที่เอาเงินทุนของของพี่น้องทุกคนไปไปลงทุนแล้วเอามาจอดเนี่ยผมมองว่าสู้สู้เอาไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าถ้าเราถ้าเราถ้าเรามีความสามารถจริง
อืม
นะครับ
อืม
ก็เลยยังมีการชะลอโปรเจกต์นี้ไว้ก่อนแต่ว่ามีความเตรียมพร้อมในการทำงาน
อืม
นะครับ
ก็ครับก็ถือว่าพร้อมแต่ว่าเราก็รอชัวร์ก่อนดีกว่านะไม่เสี่ยง
ใช่ครับใช่ครับจะไม่เสี่ยงจะไม่เสี่ยงใช้เงินทิ้งครับ
นะสถานการณ์แบบนี้อืมอืม อืม อ่าจากจากเป้ายอดขายเมื่อกี้คุณชูวิทย์บอกว่าปีนี้เราตั้งเป้ายอดขายประมาณเท่าไหร่นะครับ
เอ่อห้าแสนตันนะครับแล้วก็ยอดขายเป็นเงินบาทประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาท
อ๋อก็ก็ก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนาะปีแล้ว
ปีที่แล้วเราขายอยู่ สี่แสนสี่หมื่น ปีนี้เราขาย ห้าแสน แล้วก็ปียอดขายปีที่แล้วยอดขายเป็นเงินบาทคือ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน แต่ปีนี้เราวางเป้าไว้ที่สามหมื่นสี่พัน
อืม
ล้านก็จะเพิ่มมาประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืมโอเค ครับอันนี้มองต่อกันไปนิดนึงไหนๆก็วันนี้เราก็คงในในอุตสาหกรรมนี้เองเรื่องของยางพาราหรืออะไรเนี่ยภาพรวมตลาดมันยังเป็นยังไงครับราคามันยังคงระดับสูงไหมหรือว่าผลผลิตที่มันออกมาเนี่ยมันมันมันจะทำให้ราคา drop ลงหรือว่าเราเราจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์อะไรตรงไหนไหมครับในเรื่องนี้
คือส่วนหนึ่งเรื่องเรื่องของราคาเนี่ย เอาตรงๆโดยวิธีการทำงานของเนอร์เนี่ยเรา matching มาตลอด เพราะฉะนั้นแล้วการขึ้นการลงมันจะกระทบน้อยมาก เราซื้อขายซื้อขายแล้วกินส่วนต่างกำไรในการผลิตแล้วก็ค่าค่าการตลาด นะครับแต่ว่าเราอาศัย volume การทำงานที่ค่อนข้างเยอะแล้วเราประหยัดในโรงงานเราได้ นะครับ เราก็เลยค่อนข้างอยู่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันจะมากระทบเราในปีนี้จริงๆคือถ้าเศรษฐกิจอเมริกามันแย่ ซึ่งมันคือปลายทางของของทุกคนในโลกนี้ณวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าทางนู้นเขาแย่จริงๆเขาตกเขาเขาฟื้นคืนไม่ได้ก็จะกลับมากระทบที่เราครับ
อืม ก็ก็เขาต้องโดนก่อนแหละกว่าจะมาถึงเรา
อ๋อแน่นอนครับคืออย่างอย่างที่เรียนเอาไว้ว่าปีนี้ทั้งปีถ้าถ้าจะดูเนอปีหกแปด สบายใจได้ครับเพราะว่าเราอย่างที่เรียนว่าเรา มีการขายสินค้าไปจนกระทั่งถึงเดือนสิบแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราเราจะมีเสี่ยงแค่สองเดือนซึ่งไม่ได้กระทบอะไรแล้วดูจากเนอใน คิว หนึ่ง ก็ออกมาค่อนข้างค่อนข้าง ดีมาก
อืม แล้วแล้วแล้วอย่างปีนี้ที่ที่ที่ผลครับแล้วอย่างอย่างอย่างผลอ่าเรื่องของ
ๆรายคิวหนึ่งออกมาค่อนข้างดี
supply ที่มันน่าจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นในปีนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อราคายางไหมครับ
อาจจะมีบ้างครับอาจจะมีบ้างแต่ว่าเลยก็อย่างก็อย่างที่เรียนว่าโอเคถ้าซื้อถูกก็ขายถูกซื้อแพงก็ขายแพง
อื
มันก็จะกระทบน้อยครับเพราะว่าเรารักษาฐานลูกค้าของเราเอาไว้ตลอด
ม อืม โอ้ ก็ก็อยากอย่างที่ให้ให้ท่านผู้ฟังได้ได้เห็นนะครับว่าว่าวันนี้เองเนี่ยธุรกิจของเนอจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีความเสี่ยงอย่างที่ในกลุ่มสินค้าอย่าง commodity ที่เราเข้าใจเนี่ยมันจะมีความผันผวนของราคายางที่วิ่งขึ้นวิ่งลงผลผลิตอะไรแล้วแต่เนี่ยแต่จริงๆแล้วเนอเนี่ยเขาบริหารจัดการติดความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับอ่าบางทีอยากจะบอกว่าแหมเป็น commodity pure มันคงไม่ใช่นะจริงๆมันเราต้องไปดูในตัวของธุรกิจจริงๆนะครับอย่างที่คุณชูวิทย์เล่าให้ฟังเนี่ยมันมีการ matching กันทุกวันอ่ะนะซื้อถูกก็ขายถูกซื้อแพงขายแพง keep ลูกค้ายังไงมีออเดอร์แน่นอนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
สุดท้ายครับอยากให้คุณชูวิทย์ช่วยฝากถึงนักลงทุนนะครับหรือผู้ถือหุ้นของเนอก็ดีนะครับที่ฟังรายการอยู่เนี่ยว่าในท้ายสุดแล้วเนี่ยเนอเราจะเป็นทิศทางธุรกิจจะเป็นยังไงนะครับมีความมั่นคงความมั่นใจแค่ไหนครับ
ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ <coughs> บางท่านอยู่กันเดิมมาเป็นเจ็ดปีแปดปีก็มีนะครับเอ่อขอขอทุกคนสบายใจได้ว่าเราเองทำงานแบบไม่มีความเสี่ยง ทุกอย่างที่เกิดความเสี่ยงขึ้นมาเราจะคิดแล้วคิดสองรอบสามรอบเสมอ ก็ถึงได้ลงมือทำนะครับดูอย่างโรงงานแห่งที่สามเนี่ย เราประกาศสร้างมาปีสองปีแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้สร้างสักครั้งเพราะทุกทุกครั้งที่จะเริ่มสร้างมันเกิดวิกฤตตลอด ทำให้เราเองมีความลังเลและก็ไม่ยอมลงทุน แล้วเพราะเราทีมงานเรามีการคัดคัดกรองเรื่องราวต่างๆก่อนที่เขาจะเข้าสู่ระบบการทำงานของเรานะครับจะมีทีมในการคัดกรองทั้งกรรมการอิสระด้วย ขอให้ท่านสบายใจนะครับว่า ไม่ทำอะไรที่ผีผลามครับ นะครับแล้วเราก็จะยืนอยู่ในความยั่งยืนของเราเสมอครับขอบคุณมากครับ
ครับครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชูวิทย์อย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการสแกนหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณชะปานมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนั่นคือคุณชูวิทย์จึงธนสมบูรณ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท นอร์ทอีส รับเบอร์ จำกัดมหาชนหรือเนอร์นะครับที่วันนี้ก็ให้เกียรติกับทางรายการเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับถึงทิศทางของธุรกิจนะครับว่าจะดำเนินเป็นอย่างไรนะครับวันนี้มันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในปีนี้เนี่ยสบายใจได้นะครับส่วนปีหน้าก็ไม่ว่ากันแต่เชื่อว่าสถานการณ์น่าจะดูไม่ได้แย่ไปกว่าที่เราคิดกันหรอกนะฮะเพราะดูจาก ภาวะอะไรต่างๆแล้วเนี่ยแต่ที่เราคุยกันมาโดยตลอดเหมือนกันนะครับ ผลกระทบอาจจะมีแต่เขาคงจะจำกัดนะครับนะที่สำคัญเนี่ยกว่าจะถึงเนอในปีนี้เนี่ยโอ้โหอย่างที่คุณชูวิทย์เล่าให้ฟังวันนี้ปิดการขายยอดขายเนี่ยรับรู้ไปถึงนู่นแหละเดือนเดือนสิบไปแล้วนะฮะเออแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเหมือนเป็นช่วงปล่อยผีนะฮะ เขากลับมาใช้อัตราอัตราภาษีเท่าเดิมเนี่ยออเดอร์คำสั่งซื้อมันก็จะยิ่ง ทะลักนะฮะต้องรีบตุนกันก่อนนะโดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นทางฝั่งประเทศจีนที่เป็นลูกค้าหลักๆของเนอเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ เหมือนกับว่าไอ้ช่วงที่หายไปสักประมาณเดือนเนี่ยมันก็จะถูก recap กลับมานะครับแล้วก็อาจจะมาเยอะแบบเหนือความคาดหมายก็ได้ด้วยนะครับเพราะว่าในธุรกิจเรื่องของการยางเนี่ยมันมันยังคงต้องมีมีการเติบโตที่เรา คุยกันตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็ลองติดตามกันดูแล้วกันนะครับสำหรับในตัวของเนอนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหุ้นตัวหนึ่งที่ มีพื้นฐานแข็งแกร่งนะครับมีการเติบโตที่ โดดเด่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นหุ้นที่มีการจ่ายปันผลที่ดีมากๆทีเดียวนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะพาท่านผู้ฟังนักลงทุนไปรับฟังสิ่งน่าสนใจนะครับ มีฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็มีข่าวสารนะครับสำหรับท่านนักลงทุนแล้วก็ผู้สนใจนะครับตอนนี้จะมีหุ้นน้องใหม่ที่กำลังเข้ามา ไอ พี โอ นะครับที่จะมีการโรดโชว์นะครับเร็วๆนี้คือบริษัท Nutrition Profess จำกัดมหาชนหรือ เอ็น ยู ที นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเครื่องสำอางนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการเปิดเผย รายละเอียดการ เสนอขายหุ้นสามัญต่อประชาชนเป็นครั้งแรก ไอ พี โอ เนี่ยข้อมูลบริษัทนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาที่ห้องประชุมเสรีจินตนะเสรีชั้น เจ็ด นะครับอาคารบีตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยถ้าท่านทุนท่านผู้ฟังท่านใดสนใจก็สามารถไปรับฟังข้อมูลกันแบบเต็มๆนะครับได้ที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับเดี๋ยวตรงนี้ต้องขออนุญาตพาท่านผู้ฟังท่านทุนไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงที่สามไปพูดคุยกันกับทางดร.ณัฐวัฒน์กันนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
รู้ทันกระแสหุ้น ตรวจสอบข้อมูลก่อนการลงทุนในสแกนหุ้น โดยสิปกรขาวสะอาด